เกษตรยุคใหม่นะคะจะส่งกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับลูกค้าที่ออเดอร์ต้นไม้เอาไว้นะคะวันนี้ทางร้านเราก็กำลัง เร่ง จัดต้นไม้นะคะลงกล่องนะคะของใครกันบ้างแจ้งเลขพัสดุกันช่วงค่ำวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นเฮาะเป็นลงกงนะคะทางร้านของเราบริการจะส่งทั่วไทยนะคะลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยหรือว่าลูกค้าที่ดูรายละเอียดมาแล้วจากช่อง YouTube นะคะลูกค้าก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะบริการจะส่งทุกวันทั่วประเทศนะคะลูกค้าที่สนใจก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะต้นไม้ของเราสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะมีแบบส่งลงกล่องเคอรี่เหมากล่องไปรษณีย์แล้วก็มีรถไปส่งอยู่ที่จำนวนต้นนะคะลูกค้าที่สะดวกจะให้จัดส่งแบบไหนก็สามารถเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ